เรื่องเกษตรกรกับลูกชาย สมบัติที่ดีที่สุดในตัวคนมิใช่ทรัพย์สมบัติแต่เป็นคุณสมบัติต่างๆ เช่น ความขยันหมั่นเพียรเป็นต้น เมื่อชายแก่ผู้เป็นเกษตรกรใกล้จะถึงแก่กรรม ก็ได้เรียกลูกชายมาพร้อมกัน แล้วสั่งเสียว่า ลูกเอ๋ย พ่อใกล้จะสิ้นลมแล้วนะ ก่อนที่พ่อจะจากพวกเจ้าไป อยากจะให้พวกเจ้ารู้ไว้ว่า พ่อได้ซ่อนสมบัติไว้ในไร่องุ่น ถ้าพวกเจ้าช่วยกันค้นหาก็จะพบ ครั้นพ่อสิ้นลมแล้ว ลูกๆช่วยกันจัดงานศพพ่ออย่างดี งานศพพ่อผ่านไปนานแล้ว ลูกๆก็คิดถึงคำพูดของพ่อเรื่องสมบัติในไร่องุ่น ทุกคนเข้าใจว่าพ่อฝังทรัพย์สมบัติไว้ในไร่องุ่น จึงช่วยกันขุดดินทุกนิ้วในไร่องุ่นอย่างทั่วถึง แต่ก็ไม่พบอะไร แรกๆลูกๆไม่เข้าใจในคำสั่งเสียของพ่อ ครั้นกาลเวลาผ่านไป ปรากฏว่าองุ่นงอกงามดี มีผลผลิตให้เก็บเกี่ยวเป็นจำนวนมาก เมื่อนำองุ่นไปขายก็ได้ราคาดี ได้เงินมาแบ่งกันคนละมิใช่น้อยทีเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขยันหมั่นเพียรเป็นสมบัติที่ดีของมนุษย์ คนเกียจคร้านย่อมไม่พบความสุข